เดี๋ยวป้าจะพาไปทำแกงกุ้งหน่อไม้จ้ะ เดี๋ยวไปดูป้าทำนะ วันนี้ป้าจะพาทำแกงคั่วกุ้ง นี่กุ้งป้า กุ้งป้าซื้อมา 250 บาท นี่ป้าใช้อยู่ 500 กรัม หน่อไม้ต้มสุกนะ 500 กรัม พริกแกงป้าใช้อยู่ 100 กรัม ถ้าใครชอบเผ็ดเติมได้นะจ๊ะ แล้วก็มีพริกชี้ฟ้านี่นะ เขียวแดง ใบมะกรูด ใบโหระพา เครื่องปรุงมีน้ำปลา ซีอิ๊ว ซอสปรุงรส ถ้าพูดผิดซอสปรุงรส ก็ผงรสดี น้ำตาลมะพร้าว เดี๋ยวป้าจะใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อย แล้วก็เกลือป้าไม่ได้วาง เกลือ กะทิป้าใช้อยู่ 900 กรัม หัวหางรวมแล้ว 900 กรัมนะ เดี๋ยวดูป้าทำจ้า กะทิเดือดพล่านแตกมันแล้วเราก็ใส่พริกลงไปเนาะ ต้องให้กะทิแตกมันก่อนนะ ค่อยลงเอาพริกลงไปผัด เดี๋ยวตอนป้าลงพริกเนี่ยป้าไม่ได้เปิดกล้องให้ดูเนาะ เพราะว่ามันจะยาวไปไง โทรศัพท์ป้าจะร้อนไง ถ้ากล้องป้าร้อนเนี่ยเขาก็จะดับไง ป้าเลยก็ว่านะว่าทำไมป้าไม่ใส่ให้ดูตอนแรก ความเผ็ดเนี่ยแล้วแต่เราชอบเลย ถ้ากินเผ็ดได้ก็ใส่มากหน่อย แต่สำหรับป้าเนี่ย แค่เนี้ย ป้าก็เผ็ดแล้ว เผ็ดแรงป้าแล้วด้วย ใส่น้ำปลาลงไปจ้ะ เพิ่มความหอมของกลิ่นน้ำกะทิน้ำปลา น้ำปลาร้อนๆ ไอ้กระทะร้อนๆ ใส่น้ำปลาแล้วเขาจะชูกลิ่นความหอมของเขาไง ทำให้แกงเรามีกลิ่นน้ำปลาหอมๆ นี่นะ ป้าจะใส่กุ้งแล้ว เพราะว่าน้ำพริกป้าผัดได้ที่แล้วใส่กุ้งเนาะ ใส่ลงไปจ้า กุ้งป้าเยอะนะเนี่ย โทษที กระบวยชนปากหม้อ ก็จะแกงในกระทะนะวันนี้ ตักไปตักมาได้หัวกุ้งขาดหมด แกงในกระทะเลย ใส่เกลือหน่อยจ้ะ แกงพวกนี้ต้องใส่เกลือนะ แกงกะทิเนี่ยใส่เกลือช่วยหน่อย ใส่เกลือจะครึ่งช้อนชา ถ้าเกลือไม่เค็มก็ใส่ช้อนชา ฝาเขียวจ้ะ ผงปรุงเนาะ รสดีป่ะ น้ำตาลจ้ะ ก็จะใส่หน่อไม้ลงไปเลยนะ เพราะว่ากุ้งสุกง่าย เคี่ยวนานก็จะไม่อร่อยนะกุ้งอะ กระด้าง รอเดือดดีแล้วเราก็ชิมรสชาติ นี่จ้าเดือดแล้ว เดี๋ยวขอชิมรสชาติก่อนนะ ขอชิมก่อนนะเจ้า ทุกคนเอ๋ยป้าขอชิมกันน้ำแกงป้าข้นมาก ชิมก่อนเด้อ อร่อย อร่อยแล้ว ป้าจะใส่เลยเด้อ ป้าจะใส่นี่ ใส่ลงเลยนะ ป้าไม่นั่นแล้วนะ ใส่พร้อมกันเลยใบมะกรูด เพราะป้าจะไม่นั่นนานไง ป้ากลัวกุ้งป้าแข็งไปไม่อร่อย ป้าจะเอาแค่พอนั่นพอ ใบโหระพาเนอะ ไปจ้ะ โอ้ย น่าทานมากเลย และอร่อยมากแล้วเนี่ย กุ้งแกงหน่อไม้เหลืองเนี่ย เขาจะถูกกันนะ ไม่เชื่อลองไปทำกันดู ป้าไม่หลอกนะ เพราะป้ากินจริงๆ ป้าไม่หลอก อร่อย อร่อยป้าก็บอกว่าอร่อย แต่ป้าอร่อยจริงๆนะ แต่ถ้าคนอื่นจะชอบเปล่าป้าไม่รู้นะ นี่จ้ะ น่าทานมาก บอกว่าน่าทานมาก นี่ ถ้าชอบและถูกใจก็ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ป้าด้วยนะ ป้าก็จบคลิปแค่นี้นะ